สวัสดีครับ วันนี้มาเก็บเบ็ดเหยื่อไส้เดือนนะครับ วันนี้มาลงใกล้ๆแม่น้ำครับ เห็นปลาขึ้นดีครับเลยมาลงวันนี้ มารอดูครับจะได้หรือไม่ได้ครับ กดครั้งครับเนี่ย นี่ครับตัวแรกครับ กดครั้งครับ มาแล้วครับปลากายนะครับตัวนี้ กายใหญ่ครับ โอ้ ใหญ่เลยครับ กายใหญ่นะครับตัวนี้ ตักไม่ได้ ใหญ่ครับ โอ้เนี่ยครับ ตัวใหญ่นะครับ มาอีกแล้วครับปลากายครับตัวนี้ เบ็ดเก่าเลยครับ ตายแล้วครับ โอ้นี่ครับผมตัวที่สองครับ สอง อีกตัวแล้วครับ ดึงกระตุกกระตุกนะครับตัวนี้ กดเหลืองครับ โอ้นี่ครับไปสวยครับ ครับ สามครับกายครับ ตัวที่สามครับ ตัวแล้วครับปลาตองครับใกล้ๆกับปลากายครับตัวนี้ นี่ครับโอ้ตัวใหญ่นะครับตัวนี้นี่ มาอีกตัวแล้วครับปลากายตัวที่สี่ครับ โอ้โห โดดอีกแล้วครับ ตัวที่สี่ของวันนี้นะครับ โอ้เนี่ยมาแล้วครับตัวที่สี่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวไส้เดือนเราครับสี่ตัวแล้ววันนี้ มาแล้วครับตัวนี้ ปลาแดงครับผม นี่ครับ ปลาแดงกินเหยื่อไส้เดือนนะครับ ปลาหรืออะไรครับตัวนี้ โอ้โหตายครับ ตายครับตัวนี้ติดเชือกเก่าครับ ตัวที่ห้านะครับนี่ครับ สวยนะครับตัวนี้ หลายตัวแล้วครับ โอ้ตัวนี้ก็เรียบร้อยครับ ตัวที่หกครับ ตายครับเนี่ย เหงือกยังไม่ซีดเท่าไหร่ ครับตัวที่หกครับ ตัวแล้วครับ ปลาอะไรครับตัวนี้ ปลาแดงครับ นี่ครับตัวนี้สวยเลยนะครับ ปลาแดงครับเหยื่อไส้เดือนครับ คู่กับปลาแดงครับตัวนี้ ปลากดครับผม เหลือง ปลาอะไรครับโอ้ปลาแดงอีกแล้วครับ โอ้มาท้ายๆนี่ปลาแดงกินครับ สวยเหมือนกันนะครับ โอ้ ตายครับตายอีกแล้วครับนี่ โอ้โหตายสามตัวแล้วครับวันนี้ ติดต่อนะครับ นี่ครับ ไปครับปลาอะไรครับตัวนี้ กดเหลืองครับ โอ้โห นี่ครับ สายใหญ่นะครับตัวนี้ ปลากระทิงครับตัวนี้ครับ โอ้นะครับ ตัวที่สวยนะครับ หมดแล้วนะครับ เบ็ดเหยื่อไส้เดือนเราวันนี้ นะครับเดี๋ยวมาดูผลงานครับ ครับนี่คือผลงานของเรานะครับ นี่ครับปลากาย8ตัวนะครับ แล้วก็ปลาแดงครับ แล้วก็มีปลากระทิงปลากด แล้วก็เนี่ยครับปลากดเล็กๆปลาขยงอะไรเยอะแยะเลยครับ นี่ครับผลงานเหยื่อไส้เดือนวันนี้นะครับ